คือพี่เกิดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับพอดีผมคุยกับพี่เกิดแล้วผมขนลุกแล้วก็ผมรู้สึกมีปฏิกิริยายังไงก็ไม่รู้ผมขอสร้อยมาใส่หน่อย นะฮะจริงๆคือพอดีมีน้องที่จะมาจัดรายการด้วยเขามีสร้อยพระอยู่พวงหนึ่งผมขออนุญาตใส่
ครับ
นะฮะแล้ว ก็คุยกับพี่เกิดนะครับเพราะว่าคือขนลุกมากเหมือนจะคุยต่อไม่ไหว คือ
ยังไงล่ะ
ขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมฮะที่ต้องใส่สร้อยพระในการจัดรายการกับพี่เกิด พี่เกิดคิดว่าตัวเลข100,000ศพเนี่ยมัน overclaim ไหมหรือว่ามันมีจริงเพราะว่า100,000ศพถ้าเกิดเอามากองรวมกันเนี่ยคือตึก10ชั้นนะครับ
คืออย่างเงี้ยผมว่าเกินจริง ถามว่าเกินจริงยังไงเราต้องย้อนกลับไปในอดีตสมัยวัดพระบาทน้ำพุเมื่อเกือบ30
ฮะ
ปีที่แล้วที่มีผู้ป่วยโรคเอดส์ ถามว่าในยุคนั้นน่ะมีคนป่วยและคนตายมากที่สุด จะเอาคนไปกองไว้ไหนก่อนตาย ทำไมพยาบาลเขาไม่เห็น แม้กระทั่งแหม่มที่มาวัดพระบาทน้ำพุหรือจิตอาสาที่ไปวัดป่าน้ำพุทำไมไม่เคยมีใครพูดถึงว่ามีผู้ป่วยมากมายมหาศาลขนาดนั้น ถ้าพูดถึงว่ามันมีจริงนะ วัดพระบาทน้ำพุตอนนั้นน่ะก็มีเมรุเผาศพอะแค่เมรุเดียว แล้วจะเผาทันไหมอะแล้วจะไปกองอยู่ตรงไหน ถ้ามีจริงนะครับ
ครับ
แต่ถ้ามันมีจริงๆแล้วเอาไม่ได้อยู่ในวัด แล้วเอาไปไว้ไหนอ่ะ มันเป็นการทารุณกันเกินไปหรือเปล่าถ้าในวัด
ฮะ
ไม่สามารถดูแลคนป่วยได้ขนาดนั้นหรอก
แต่ข้อมูลเนี่ย
แล้วถ้ามันตายกันแบบต่อเนื่องกันแบบนั้นอ่ะผมว่า
ฮะ
หน่วยงานรัฐก็ต้องพอรู้บ้างคนไปคนมาก็ต้องพอเห็นบ้างแม้กระทั่งจิตอาสาที่เขาเข้าไปอ่ะก็ต้องเห็นสิครับว่ามีคนเยอะแยะมากมายขนาดนั้น
ครับ
หรือ ผู้ป่วยไม่ได้อยู่ที่นั่น เอาเขาไปไว้ที่ไหนล่ะมันทำไมเป็นอะไรที่ ผมยังงงๆอยู่นะว่าถ้าเทียบกับ พื้นที่ของวัดและปริมาณของผู้ดูแล มันไม่น่าจะหลุดไปได้ขนาดนั้นนะว่าผู้ป่วยเป็นแสน
พี่เกิดรู้จักคนดูแลที่นามสกุลเดียวกับหลวงพ่อไหมฮะคนนี้ที่ให้สัมภาษณ์กับรายการหนึ่งเนี่ยเขาพูดเต็มปากนะครับว่า100,000ศพจริงๆแล้วก็กระดูกบางส่วนเอาไปปั้นเป็นรูปปั้นด้วยนะพี่เกิดเอาไปปั้นเป็นรูปปั้นด้วยนะ
ไม่ ตอนนั้นผมไปวัดครั้งแรกตอนที่ไปที่หลวงพ่อให้ไปเป็น ที่ปรึกษากฎหมายของวัดผมมีโอกาสได้ไปเจอ ไวยาวัจกรคนเก่า ที่เขาก็ดูแลวัดพระบาทน้ำพุตั้งแต่ 20-30 ปีนั่นแหละเขาก็พาผมไปดูไอ้ ที่เป็นอนุสาวรีย์ที่เก็บศพเก็บอะไรนะที่ว่าเป็นซากเป็นอะไรนะครับ ก็ไม่เคยพูดถึงว่ามีคนตายเป็นแสนนะ แล้วผมเพิ่งได้ยินนี่แหละ ก็ไม่รู้จริงไม่จริงยังไงผมยังงงๆอยู่นี่
แสดงว่าพี่เกิดอาจจะมองว่าเป็นการตลาด
แต่ผมงงมากนะว่า
เอากระดูกคนตายมาเป็นการตลาด
กระดูกทั้งกระดูกจริงหรือเปล่าทั้งหมดน่ะ
อ่ะพี่เกิดอาจจะสงสัยว่าเป็นกระดูกอะไร ก็ได้ใช่ไหมฮะเพราะว่ามันพิสูจน์ไม่ได้นี่
คืออย่างเงี้ยผมเริ่มสงสัยไงเมื่อก่อนไม่เห็นพูดถึงว่ามีคนตายเป็นแสน ถ้าคนตายเป็นแสนนะแสดงว่าการดูแลเนี่ย ไม่มีประสิทธิภาพเลยแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ย เท่ากับเอาไปรอความตายอย่างเดียว ถ้าคนเข้าไปวัดพระบาทน้ำพุเยอะขนาดนั้น
อืม
เป็นแสนต้องมีคนอยู่มากกว่าแสน
ครับ
ถึงได้ตายเป็นแสนได้เพราะว่ามันมีคน หายก็มีคนโตอยู่ในวัดตอนนี้ทุกวันนี้ก็มี คนที่โตที่เป็นเด็กวัดอ่ะ ที่เขาป่วยเป็นเด็กวัดอยู่เนี้ยเขาคอยดูแลรถลาที่เข้าออกอ่ะก็ไม่เห็นใครพูดถึงเรื่องแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องกระดูกเป็นแสนผมยังสงสัยว่าเป็นการพูดขึ้นมาในขณะที่มันเป็นกระแสไหม ว่าเพื่อให้ อันนี้เดานะ เพื่อให้สังคมมองว่าเห็นถึงความจำเป็นในการเรี่ยรายเห็นถึงความจำเป็นในการต้องดูแลหรือว่าเห็นให้เกิดความรู้สึก วัดน่าเห็นใจไหม
ครับ
อันนี้ตอบไม่ได้แต่ผมตั้งข้อสังเกตว่า ถ้ามันมีศพเป็นแสนอ่ะแสดงว่าต้องมีคนอยู่มากกว่าเป็นแสน แล้วสภาพอย่างนั้นอ่ะสภาพวัดพระบาทน้ำพุเมื่อ30 23 ปีที่แล้วอ่ะคนเป็นแสนไปอยู่ตรงไหนกันนะครับ
อืม
เฉพาะคนที่ปัจจุบันเนี่ยที่ไปเฉพาะวันอาทิตย์หลักหมื่นแทบจะไม่มีที่ยืนแล้ว
ครับ
ครับ
คือพี่เกิดอะพูดถูกนะระหว่างเราสนทนากันเนี่ยคุณผู้ชมต้องเข้าใจว่าตอนนี้ผมรู้สึกขนลุกแล้วผมรู้สึกว่าเหมือนเรากำลังจะได้ปลดวิญญาณ จะเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยไม่ทราบนะฮะแต่วิญญาณทั้งหมดเนี่ยถูกจองจำไว้ คือถ้าเป็นเรื่องของความเชื่อพี่เกิดเชื่อเรื่องนี้ไหมครับว่าวิญญาณที่ตายอย่างทรมานเขาถูกจองจำเอาไว้แล้วเขาไม่ได้ไปไหน
มันมีจริงแหละครับตรงนั้น คือถ้าในมุมผมนะ ถ้าตายในวัดแล้วมีการฌาปนกิจอย่างนั้นน่ะแล้วเขาได้รับการดูแลอย่างดีผมเชื่อว่าเขาไม่รู้สึกอย่างนั้น แต่ถ้ามีคนตายเป็นแสนเนี่ยผมเชื่อว่าเขาตายอย่างทรมานแน่เพราะการดูแลไม่ทั่วถึง ก็คงต้องอาฆาตแค้นอยู่แหละถ้าเอาเขาไปกองไว้อย่างนั้นน่ะ
ครับ ฮะ
ครับ
แล้วการเอากระดูกไปปั้นเป็นรูปปั้นให้คนเอาไว้ดูอย่างเงี้ยฮะพี่เกิดคิดยังไงครับ
อันนี้ผมไม่เข้าใจแต่ผมไม่เห็นด้วย ถ้าถามว่าเอากระดูกไปปั้นเอากระดูกเอาคิดเท่าเอารูปไปปั้นเหรอหรือยังไงครับ
ใช่ครับเอาเป็นอัด
หรือ
เวลาที่ฌาปนกิจแล้วเนี่ยก็จะเอากระดูกไปป่นรวมกับเรซินหรือปูนแล้วก็ปั้นเป็นรูปปั้นขึ้นมา
จริงๆไม่ควรนะ
เหมือนห้องหุ่นนะฮะพี่เกิดคล้ายๆกับห้องหุ่นเลย
ผมว่า ถ้าถามผมผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่า ในส่วนตัวผมอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นสัตว์อย่างขนาดเอาง่ายดีกว่าขนาดสุนัขของผมตายผมยังเอาไปเผาเลยยังต้องลอยอังคารทำบุญให้มันเลยแล้วเป็นคนล่ะทำไมจะเอาเขามาขังไว้อ่ะ
ครับ
เขาอาจจะไม่คิดก็ได้นะเขาอาจจะมองว่าเป็นเรื่องแค่ซากศพชิ้นหนึ่งไม่ตายไปแล้วไม่มีชีวิตจิตใจก็ได้แต่ผมรู้สึกว่าไม่เป็นเขามีชีวิตสิเขามีศักดิ์ศรีนะ
ครับ ครับ
แม้เขาจะตายไปแล้วก็ต้องมีศักดิ์ศรีให้เขาจริงไหม
ฮะ
ต้องให้เขามีอิสระ
ครับ
อย่างเงี้ย
แล้ว
เพราะก่อนเขาตายเขาก็ไม่มีอิสระในชีวิตอยู่แล้ว
ครับ ฟังแล้วก็น่าหดหูใจนะครับคุณผู้ชมครับถ้ามองในตัวกฎหมายพี่เกิดครับให้ความรู้เรื่องกฎหมายนิดนึงว่า วัดสามารถดองศพไว้อันนี้จะมีหลายส่วนนะครับคือดองเอาไว้อันนี้เป็นร่างเลยให้คนเข้าไปดู2คือเก็บเป็นเถ้ากระดูกเป็นถุงๆ3คือเอากระดูกมาปั้นเป็นรูปปั้นแบบนี้ตามกฎหมายมันทำได้เหรอฮะ
คือ ถ้าเอาตามกฎหมายมันมีหลายส่วนที่เกี่ยวข้องกันนะครับอันดับแรกก็คือ ถ้าเป็นเรื่องของการเก็บซากศพ เก็บซากศพก่อนนะไม่พูดถึงเรื่องการเก็บเถ้ากระดูกนะเก็บซากศพก่อนเก็บไม่ได้เลย เพราะวัดไม่ใช่ สุสานหรือไม่ใช่ที่ฌาปนกิจตามกฎหมายสุสานนะครับเพราะกฎหมายที่เป็น ได้รับอนุญาตให้จัดตั้งเป็นสุสานก็ต้องมันสามารถจะเก็บได้แต่วัดไม่ใช่ วัดไม่ใช่วัดไม่ได้มีวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งวัดแบบนั้น
ครับ
แต่ถ้า ตายแล้วเผาเลยอันเนี้ยไม่เป็นความผิด แต่เก็บกระดูกไว้เนี่ย
อืม
มันก็ต้องดูว่ามันผิดกฎหมายพรบการสาธารณสุขไหม เพราะคนตายที่เป็นผู้ป่วย ซึ่งมีเชื้อ เป็นที่น่ารังเกียจในสังคมนะครับหมายถึงในสังคมนะ มีเชื้อแบบนั้นน่ะ ทางกฎหมายถือว่าเป็นผู้ทางกฎหมายถือว่าเป็นโรคชนิดหนึ่งซึ่งเป็นโรคที่สังคมรังเกียจแล้วการจัดเก็บที่เขาเรียกอะไร อาจไม่ปลอดภัย
ครับ
อาจทำอันตรายต่อคนอื่นได้แบบนี้นะครับสมมุตินะ เหมือนคนป่วยเป็นโรค วัณโรคตายเป็นวันเป็นอะไรที่เป็น โรคเรื้อนพวกนี้ต้องจัดเก็บแล้วก็ห้ามเก็บศพไว้อย่าง ต้องทำลายต้องปิดหีบศพอย่างดีอย่างนี้นะครับ
ครับ
แบบนี้ถือว่าผิดกฎหมายการสาธารณสุขเหมือนกันนะครับ
อืม
แต่เนี้ยผมไม่แน่ใจว่าขณะที่ การดูแลการจัดเก็บเป็นยังไงแต่ถ้าเป็นเข้าแบบเนี้ย
ครับ
มันจัดเก็บอย่างถูกต้องไหมสามารถปลิวออกมาได้ไหมหรือว่าดูแลอย่างดีไหมเสื่อมไปตามสภาพยังไงไหมถ้าดูแลไม่ดีแล้วอาจจะเป็น ความผิดได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องโครงกระดูกเรื่องการ ดองศพไว้เนี่ย อันเนี้ย เหมือนว่าจะผิดกฎหมายนะครับ แต่ว่า
ครับ
มันขาดอายุความ
อืม
พูดตรงๆว่ามันขาดอายุความ
ฮะ
มัน 20-30 ปีแล้วมันก็ฟ้องอะไรไม่ได้
คือ ทั้งหมดทั้งมวลมันก็เป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากๆนะครับการกระทำแบบนี้เนี่ยนะฮะ ที่คุยกับพี่เกิดเนี่ยผมว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยสิ่งที่ทุกคนอยากจะเห็นก็คือความถูกต้องของวัดพระบาทน้ำพุสองก็คือจะต้องปลดปล่อยเอาพูดง่ายๆเลยถ้าคนเชื่อในเรื่องของวิญญาณนะครับต้องทำพิธีในการปลดปล่อยวิญญาณถ้าเขาบอกเป็นหมื่นเป็นแสนวิญญาณหรือว่าเป็นหมื่นเป็นแสนศพที่อยู่ที่นั่นเนี่ยคงจะต้องมี พิธีกรรมหรือใดๆนะฮะที่จะต้องปลดปล่อยให้วิญญาณเหล่านั้นเนี่ยเขาไปในที่สู่สุคตินะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีการเก็บไว้แบบนี้ก็เชื่อว่ามันเป็นการจองจำนะฮะอ่ะพี่เกิดครับ เราพูดถึงศพในวัดแล้วคราวนี้มาที่คนตายนอกวัดบ้าง เราตามกันมา2 วันครับเมื่อวานนี้เป็นข่าวใหญ่ว่าชื่อหลวงพ่อเนี่ยนะครับ ลงกฎพลมุกเนี่ย ไปซ้ำกับคนตายที่เป็นข้าราชการแล้วภูมิลำเนาก็ซ้ำด้วยนะพี่เกิดที่อยู่ซ้ำวันเดือนปีเกิดซ้ำเราก็คิดว่าเอ๊ะมันไม่มีอะไรหรอกมันต้องรอตัวเลข13หลักแต่ปรากฏว่าวันนี้นะฮะนักข่าวไปเช็คแล้วว่าเลข13หลักของ หลวงพ่อไปตรงกับนายอลงกฎพลมุกซึ่งเป็นคนที่ตายไปแล้ว พี่เกิดมองเรื่องนี้ยังไงฮะมันอะไรอีกแล้วเนี่ยพีคในพีคนะเนี่ย
ไอเนี่ย งงมากเลย คือมันถ้าถามว่าชื่อซ้ำที่อยู่ซ้ำนามสกุลซ้ำเนี่ยผมเคยเจอเคยเห็น เกิดขึ้นได้ แต่ไม่เคยเจอเคสทุกอย่างซ้ำกันแม้กระทั่งเลขบัตรประชาชน เคยเจอได้กรณีเดียวครับ การสวมบัตรสวมสิทธิ์ผู้ตาย อันเนี้ย เคยเจอหรือปลอมบัตรอย่างเงี้ยปลอมทุกอย่างเลยยกเว้นใบหน้า เจอส่วนใหญ่ไม่ได้เจอแบบในอย่างนี้นะเจอคนต่างด้าวคนดอยอย่างเงี้ยที่เขาปลอมบัตรหรือค่ะหรือพวก โจรมิจฉาชีพอย่างเงี้ยนะครับปลอมอย่างเงี้ยนี้มีแน่นอนครับ
ครับ ครับ
แต่กรณีของข้าราชการกับพระเนี่ยเขาจะปลอมของใครใครจะปลอมของใครกันแน่เนี่ยยังงงเลย
คือ มันเป็นเรื่องที่จะต้องตรวจสอบไปในหลายๆหน่วยงานนะเรื่องนี้เนี่ยถ้ามันจะกระจ่างชัดขึ้นมาครับพี่เกิดในแง่กฎหมายที่เราจะต้องไปตามเส้นของความจริงฮะมันต้องไปตามจากหน่วยงานไหนบ้างครับที่จะรู้ว่าอลงกฎไหนคืออลงกฎแท้
ก็มีหน่วยงานเดียวครับ
มหาดไทย
หน่วยงานที่จะสามารถบอกได้ว่าบัตรเนี้ยเป็นของใคร
มหาดไทย
ก็คือ กรมการปกครอง กรมการปกครองเป็นผู้ออกบัตรทำบัตรให้ ซึ่งเลข13หลักเหมือนกันได้แต่เลขหลังบัตรจะไม่เหมือนกันแน่นอนเพราะมันมาคนละล็อต
อืม
แล้วล็อตไหนมันมาก่อนหลังมันจะบอกที่เลขหลังบัตรครับ
ครับ
มันเป็นรหัสไงฮะรหัส10รหัสข้างหลัง หลายตัวแต่มันคือล็อตที่ในการผลิตและล็อตในการถ่ายบัตรครับมันบัตรต่อแต่ละล็อตมันจะมาไม่พร้อมกัน และออกแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันตรงนั้นอ่ะผมเชื่อว่าโอเคถ้ามันเหมือนกันอีก
ครับ
ก็ต้องกลับไปถามนายทะเบียนละแต่ละอำเภอละว่า สอบสวนหรือยัง ใครเป็นพ่อเป็นแม่ใครมีญาติไล่ดูสิ
อืม
เพราะถ้าเป็นพ่อแม่ญาติเดียวกันมันต้องมีคนยืนยันได้แหละว่าใครเป็นลูกเขา
ครับ
จริงไหมครับ
คือ มันเคยมีประวัติศาสตร์ตั้งแต่พี่เกิดเป็นทนายมาเนี่ยมันเคยมีการซ้ำกันทั้งหมดแบบนี้ไหมฮะซ้ำทั้งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดและเลข13หลักด้วยนะ
เคยครับ เคย แต่นั้นเป็นการสวมสิทธิ์ผู้ตายจริงๆมันมีคนตายแล้ว แล้วก็มีพวก เป็นข้าราชการนั่นแหละ ข้าราชการในประเทศไทยนี่แหละที่ไปรับเงินกับคนต่างด้าวแล้วก็ออกบัตรประชาชนให้คนต่างด้าวสวมแทนคนตายอันนี้เคยจริงครับหลายปีก่อนก็แถวภาคอีสานเยอะ
อืม
แถวภาคอีสานเยอะแล้วก็มีการไล่ดำเนินคดีกันพอสมควร
ครับ อืม
แต่กรณีมันชัดเจนไง แต่อันนี้ เราก็ไม่เคยคิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับพระกับเจ้าแบบนี้เราก็เลยงงกันอยู่
ฮะ คือตอนนี้มันมีแต่ความสงสัยอ่ะพี่เกิด
แต่กรณีที่แบบ
ในตัวหลวงพ่ออลงกตนะฮะมันมีแต่ความสงสัยไปหมดเลยอ่ะฮะ
ใช่ครับ ครับ
พี่เกิดคิดว่าพี่เกิดยังสงสัยในประเด็นอื่นๆของหลวงพ่อและวัดพระบาทน้ำพุอีกไหมยังมีข้อสงสัยในใจไหมว่าแบบ มันสงสัยอ่ะมันยังไม่ได้รับความกระจ่างอ่ะคือตอนเนี้ย
สงสัยเยอะสงสัยมากแต่มันพูดไม่ได้พูดไม่ได้เพราะมันผิดมารยาททนายความ
<laughs> มีประเด็นไหนที่พอเปิด เป็นประเด็นไหนที่เปิดใจกับผมได้ไหมว่าอยากให้สื่อไปตามเรื่องนี้อ่ะอยากเปิดเรื่องนี้อ่ะ
มันพูดไม่ได้มันไม่งั้นก็คงติดคุก แล้วก็โดนคดีมารยาทตามมาแน่นอนเลย
โอ้มันไม่สามารถที่จะเปิดโปงได้แต่มีความสงสัยอยู่ใช่ไหมฮะพี่เกิดว่า
ก็
น่าจะมีบางอย่างซ่อนไว้อยู่ที่ยังไม่ได้มีการขุดขึ้นมา
คือเราเป็นทนายความเราโดยปกติความถ้าไม่ใช่พูดไม่ต้องพูดถึงทนายความหรอกเอาแค่สื่อมวลชนเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตแล้วใช่ไหมตั้งข้อสงสัยแล้ว
ครับ ครับ ฮะ
แล้วเราเป็นทนายความอ่ะไม่สงสัยให้มันรู้ไปสิ แต่สงสัยเราไม่ได้คำตอบด้วยไงบางทีก็ยังก็แต่มันพูดไม่ได้ไงเพราะว่าหลายสิ่งที่หลายอย่างที่เราพอจะเข้าใจและประมวลได้เนี่ย
ครับ ฮะ ครับ
มันพูดไม่ได้เพราะว่าเรา เคยเป็นทนายเขา
อืม
ถ้าไม่ใช่ทนายเขาอาจจะวิจารณ์ได้เต็มที่กว่านี้อยู่
แสดงว่าพี่เกิดก็รู้ความลับอะไรหลายๆอย่างแต่ผมก็ไม่ได้จะต้องมาเอาคำตอบกับพี่เกิดนะครับแต่เชื่อว่าพี่เกิดน่าจะรู้ความลับบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนเอาไว้ก็ต้องรอสื่อมวลชนรอหน่วยงานต่างๆไปขุดเอาเอง
มันไม่ถึงเป็นความลับหรอกก็ถึงวันหนึ่งผมเชื่อว่าตำรวจก็เจอเหมือนผมรู้เลยแหละ
อืม เปิดไว้แค่นี้ก็ได้ครับพี่เกิดเพราะว่าเดี๋ยวพี่เกิดเดือดร้อน
ถึงวันหนึ่งตำรวจเขาก็รู้ ไปแค่นี้แหละ ครับ
<laughs> เอาเท่าที่ได้พี่เพราะว่าเดี๋ยวแบบเป็นมันญาตินะฮะ
ครับก็คงได้แค่นี้แหละพูดได้แค่นี้แหละว่ามันไม่ได้เป็นความลับในโลกนี้หรอก
ครับ
เพราะว่า ตำรวจไทยเก่ง
อืม ตอนนี้ได้แต่สงสัยนะฮะคุณผู้ชมครับได้แต่สงสัยและสงสัยพี่เกิดครับถ้าพี่เกิดสามารถสื่อสารกับหลวงพ่อผ่านสื่อได้ผ่านรายการผมได้เนี่ยพี่เกิดอยากพูดอะไรกับหลวงพ่อไหมหรือว่าอยากจะให้หลวงพ่อออกมาพูดเรื่องอะไรไหมในฐานะที่
คือจริงๆ
พี่เกิดก็นั่งข้างๆหลวงพ่อในวันแรกอะฮะแต่วันนี้คงไม่ได้ติดต่อกันแล้วใช่ไหมครับ
ก็ไม่ค่อยอยากโทรไปเท่าไหร่เพราะว่ากลัวเขาระแวงเรามากกว่า
ครับงั้นพูดผ่านสื่อแล้วกันพี่เกิดอยากพูดอะไรถึงหลวงพ่อบ้าง
คือจริงๆมันก็มีลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อหลายคนก็พูดกับผมทุกคนก็รักหลวงพ่อนะสิ่งที่ทุกคนรักหลวงพ่อคือสิ่งที่หลวงพ่อสร้างหลวงพ่อทำเวลาอยู่กับหลวงพ่อจะเห็นแต่ความเมตตาของหลวงพ่อ แต่ตอนเนี้ย มันเริ่มมีคำถามไปถึงหลวงพ่อไปถึงวัดไปถึงคนใกล้ชิด แต่ไม่มีใครออกมาตอบ ทุกคนที่คาดหวังว่าจะได้รับคำตอบ ก็ไม่มีใครได้รับคำตอบตรงนี้แม้กระทั่งลูกศิษย์ลูกหาทุกคนที่ หวังดีและปรารถนาดีว่า
ครับ ฮะ
หลวงพ่อคงจะแสดงความ สุจริต ให้คนรู้ แต่ทุกวันนี้มันไม่ได้คำตอบตรงนั้นก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่มีใครออกมาพูดเมื่อไม่มีใครออกมาพูดมันก็เท่ากับทำให้ทุกคนตั้งข้อสังเกตและข้อสงสัยได้ว่าหลวงพ่อกำลังปกป้อง ใครอยู่
ครับ
หรือปกป้องโจรที่อยู่ในวัดที่ใกล้ชิดหลวงพ่อ
อืม แสดงว่า
แล้วมันจะทำให้ทุกคนเขามองว่า หรือมันจะทำให้ทุกคนเขามองว่า ถ้ามันมีโจรในวัดแล้วใครเป็นหัวหน้าโจรคนจะคิดได้นะครับก็อยากให้ออกมาพูดความจริง บ้างดีกว่าครับเพราะว่า มันนานแล้ว พูดออกมาเลยผิดถูกยังไงก็ว่ากันอีกทีนึงมันต้องมีแหละคนที่ต้องรับผิด
ครับ
ถึงเวลามันก็ต้องรับผิดอยู่ดีครับแต่ว่า ผมก็คาดหวังนะคาดหวังว่า
อืม
เรื่องราวทุกอย่างมันจะจบลงด้วยดีแม้ว่ามันต้องมีคนเจ็บและ เราอาจจะต้องปวดใจบ้างก็คงต้องให้มันพบกับความจริงเร็วเร็ววันอะยิ่งนานวันยิ่งเจ็บปวด
ครับ ฮะแสดงว่าไม่ได้มีแค่คนสองคนอาจเรียกว่าเป็นสตอรี่นี้นะฮะมีหลายๆคน ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเปิดชื่อมาในอีกไม่นานนี้นะครับแต่พี่เกิดก็อาจจะพูดไม่ได้นะครับวันนี้ขอบคุณพี่เกิดมากๆนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันหลายๆข้อมูลก็คือเราไม่ได้ทราบเลยนะฮะก็มาทราบกันในรายการคุยตามสั่งขอให้พี่เกิดสุขภาพแข็งแรงนะพี่ สิ่งที่พี่เกิดทำคุณงามความดีต่อประชาชนมาโดยตลอดขอให้พี่สุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ขอบคุณครับ
ขอให้ค่าไตดีขึ้นเรื่อยๆนะพี่
ขอบคุณครับเช่นเดียวกันครับ ก็เคนโดก็หายเจ็บหายไข้หายป่วยรวยรวยรวยก็แล้วกัน
ครับขอบคุณพี่เกิดมากๆที่มาพูดคุยกันในวันนี้นะครับพี่ครับ
ครับครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนะฮะทนายเกิดผลแก้วเกิดนะครับมาคุยกับเคนโดในรายการคุยตามสั่งในหลายๆเรื่องที่ประชาชนอยากรู้แล้วก็ขออนุญาตนะฮะที่จะต้องใส่สร้อยพระเป็นพวงขนาดนี้เพราะว่าเมื่อกี้นี้คุยกับพี่เกิดเรื่องของศพ ที่คนดูแลวัดบอกว่ามีเป็นแสนหรือว่าหลักหมื่นแล้วก็มีการดองศพไว้มากมายเนี่ยผมมองว่า ไม่มีใครปลดล็อกเรื่องนี้นะครับคือ มันต้องมีการทำพิธีนะผมมองอย่างนี้นะครับ ต้องมีการทำพิธี มันไม่รู้ว่าจะงมงายหรือเปล่านะผมว่ามันต้องมีการทำพิธีปลดวิญญาณนะปลดปล่อยวิญญาณที่อยู่ตรงนั้นซึ่งถ้าเกิดว่าคนดูแลวัดบอกว่า เป็นแสนคนแล้วมันจริงอ่ะ มันต้องจัดพิธีใหญ่มากๆนะครับที่ในการแบบให้วิญญาณเหล่านั้นเนี่ยได้ไปในที่สุคตินะครับไม่ใช่ถูกจองจำเป็นถุงเป็นถุงอยู่ตรงนั้นหรือว่าถูกจองจำเป็นร่างอยู่ตรงนั้นหรือว่าถูกจองจำเอามาปั้นเป็นรูปปั้นนะครับก็ขออนุญาตนะฮะ สาธุสาธุกับ เนี่ยหลวงพ่อทุกองค์นะครับที่ทำให้ผมสัมภาษณ์ได้ในวันนี้ไม่งั้นแบบมันเหมือนแบบสมาธิไม่ได้อะมันเหมือนมีเสียงกระซิบอะไรก็ไม่รู้อยู่ตลอดเวลาจนปวดหัวไปหมดเลยอ่ะก็ขออนุญาตนะครับคืนให้กับนะฮะน้องชนทัศน์นะครับน้องแม็กที่ ให้มาทั้งพวงนะครับนะฮะขออนุญาตนะครับเนี่ยต้อนรับชนทัศน์ลุยครับนะครับนะ ชนทัศน์เลยครับขอบคุณน้องมาก